เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของตัวโพสต์วิดีโอ TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด ที เอช กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมนะผมสามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาทำตามผมกันได้เลยอ่ะและหากได้เข้ามากันได้แล้วผมที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้มากดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกอาจจะไม่มีสมาชิก ก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตัวนี้กันไปก่อนได้เลยอ่ะก็กดสมัครกันไปเนาะอ่ะและได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาผมที่หน้าต่างของการสมัครเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเรา ได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อให้มาทำการสมัครสมาชิกกันไปได้ ก็ได้มีสองรูปแบบในการสมัครช่องทางในการสมัครสมาชิกเราก็สามารถที่จะเลือกทำการสมัครกันไปได้ หรือว่ามีใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันอยู่แล้ว อาจจะมีบัญชีกันอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะมากดลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยสมัครกันไปได้เลยอ่ะและก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด ที เอช กันเนาะที่ในเว็บไซต์นะผมหน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่มาใช้งาน และก็เข้ามาทำการตามผมกันได้ เราจะมียอดเงิน ที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้ด้วยเนาะแต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนผมได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ไปครั้งแรกนะผมยอดเงินก็จะไม่มี หรือว่าใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วแต่ยอดเงินก็อาจจะหมดกันไป ก่อนที่จะมาทำการอะไรต่างๆในส่วนตรงด้านนี้ผมก็ก่อนอื่นเลย ให้ได้กดคลิกเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ผมที่หน้าต่างการเติมเงินอ่ะหากเราได้เข้ามากันได้แล้วผมที่หน้าต่างการเติมเงินผมที่หน้าต่างตัวหน้าที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้ในการเติมเงินกันได้ด้วยแล้วผมก็จะมีช่องทางในการเติมเงินกันอยู่ห้าช่องทาง หากเราได้เข้ามากันแล้วสะดวกและรู้จักช่องทางอะไรในการเติมเงินณห้าช่องทางนี้ เราสามารถที่จะเลือกแล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือว่าถ้ามีท่านผู้ชมคนไหนผมได้เข้ามาใช้งานทำตามผมกันไปแล้ว อาจจะมียอดเงินกันอยู่แล้ว หรือว่าได้ใช้งานกันไปแล้วก็เติมเงินกันไปเสร็จแล้วเนาะสามารถที่จะให้กดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลยอ่ะแล้วเราก็ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราเนาะทีนี้นะผมเราก็มาเลือกที่ในส่วนหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะเลือกหมวดหมู่หรือบริการแล้วผมทีนี้ให้เราได้มากดนะผมที่แพลตฟอร์มของเรากันก่อนก็คือแพลตฟอร์ม TikTok เรากันเนาะแล้วทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกกันที่หมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มยอดแชร์ของตัวโพสต์เอ้ยของตัวคลิปแล้วผมก็เลื่อนหาดูเนาะอ่าเพิ่มแชร์เดี๋ยวอยู่ตรงนี้กันเลยเราก็กดกันไปอ่ะแล้วเราก็เลือกกันได้แล้วที่แชร์ของคลิป TikTok เราครับผมทีนี้เราก็มาเลือกกันต่อที่บริการ บริการจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมจะขอเลือกบริการเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะผมเห็นราคาถูกดีอ่ะพอเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการตามที่เราต้องการทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมา ที่ในส่วนของอ่าคลิปวิดีโอ TikTok ของเราผมเพื่อมาทำการล็อกลิงก์แล้วก็ได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง และก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม แล้วได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้ อ่ะถึงตรงนี้นะผมง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะอ่าแล้วหลังจากการสั่งซื้อผมเขามีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้มาดูได้แบบนี้ด้วยเนาะและแถมในการสั่งซื้อหากได้สั่งซื้อกันไปแล้วยังสามารถที่จะให้เช็คหรือให้ดูออเดอร์ยอดสถานะการสั่งซื้อกันไปได้หากเราได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ผมที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะนำเรามาให้มาดูยอดออเดอร์ของเราที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปได้เป็นแบบนี้กันเลยอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการกันไปเมื่อกี้สักครู่แล้วผมเขาก็แจ้งบอกกันมาว่ากำลังดำเนินการเราสามารถให้ดูหรือว่าเช็คกันไปก่อนได้เลยผมง่ายๆกันแบบนี้เลยเนาะหรือว่ามีใครนะผมได้เข้ามาใช้งานทำตามผมอะไรกันไปผมยอดออเดอร์อาจจะไม่ได้ขึ้นแบบมาแบบนี้หรือว่ากำลังใช้งานกันอยู่ไม่ทันได้สั่งซื้ออะไรเลยแต่ก็เกิดมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องกันซะก่อนในด้านการสั่งซื้อหรือการใช้งานก็สามารถนะผมที่จะกดย้อนกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันก่อนได้นะผมสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่มีปัญหาในการใช้งานของตัวเว็บไซต์เนาะแค่ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปแล้วเขาจะขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้สองช่องทางให้ท่านผู้ชมนะผมได้สามารถที่จะมาเลือกเพื่อได้ไปแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้หากท่านผู้ชมคนใดนะผมได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะผมอาจจะอ่ะมีปัญหาแล้วเกิดขัดข้องอะไรยังไงนะผมก็สามารถที่จะเข้ามาในส่วนตรงด้านนี้มาเลือกทำการแจ้งปัญหาตามช่องทางที่สะดวกกันได้เลยหรือว่ามีใครนะผมได้เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรยังไงเนาะอ่ะแล้วได้ใช้งานสั่งซื้ออะไรกันไปรู้สึกสนใจแล้วผมอยากที่จะดูยอดกันก่อนนะผมแล้วก็จะไปเช็คดูยอดเนาะสำหรับใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงผมเลยยังไม่ทันได้ไปดูยอดที่ตัวคลิปเนาะสามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้นะผมที่ในตัวของคลิป TikTok เราที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปนะครับว่ายอดแชร์ได้ขึ้นมาหรือยังหรือว่ากำลังดำเนินการอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงเนาะของผมก็จะมีอยู่ที่สามเลยนะผมในดั้งเดิมของเขานะก็จะมาลองนี้หน้าจอเช็คดูกันได้นะผมจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะถึงไหนกันบ้างเนาะ อาแล้วก็นี่เลยนะผมเหมือนเขากำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาให้กับเราอยู่นะผมก็จากเมื่อกี้อยู่ที่สามแล้วผมตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสามสิบแปดแล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาอาจจะยังไม่เยอะมากนะผมแต่ก็เห็นภาพแล้วนะผมว่ากำลังเป็นการเพิ่มขึ้นมาเนาะอาเดี๋ยวก็ขาดเหลืออีกประมาณหนึ่งเลยนะผมเดี๋ยวเราก็ต้องคอยเช็คหรือว่ารอกันไปก่อนเลยเลยนะผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะอ่าในการสั่งซื้อผมบางทีเขาอาจจะขึ้นมาเรื่อยๆหรือขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะผมหรืออาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนแล้วผมแล้วอีกที่เหลือเขาขึ้นมาสมทบเนาะหรือว่าบางทีอาจจะขึ้นมาของครึ่งจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปผมไม่ว่าจะขึ้นแบบไหนเราคอยดูหรือเราเช็คกันไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนผมก็จะรอเหมือนกันนะผมตามที่ได้อธิบายกันไปเลยแต่อาจจะไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวเกินไปหรืออาจจะไม่ให้มันเสียเวลาของท่านผู้ชมแล้วผมก็อาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวผมขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันนะผมแต่ว่าก่อนจะถึงตอนที่ผมตัดภาพไหนๆก็รอกันอยู่แล้วนะผมในส่วนของยอดในคลิป TikTok เนาะตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะผมเดี๋ยวผมจะลองพาท่านผู้ชมกลับมาดูในเว็บไซต์กันแบบเล่นๆด้วยนะผมเผื่อสำหรับใครผมจะได้เข้ามาใช้งานทำตามผมกันไปเนาะอ่ะยอดออเดอร์ไม่ได้มีปัญหาเราได้ใช้งานกันไปแล้วก็อาจจะราบรื่นดีแต่รู้สึกสนใจอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเราเองนะผมให้เขาได้เข้าไปใช้งานทำตามดูเนาะท่านผู้ชมคนไหนผมได้อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของท่านผู้ชมให้เขาได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้ของเว็บไซต์กันไปได้ผมที่เข้ามาแนะนำเพื่อนหากท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วผมที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนผมท่านผู้ชมจะมาแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักอะไรยังไงแค่ได้เข้ามาที่ตรงด้านนี้กันแล้วนะผมมาทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนหรือก็คนรู้จักของท่านผู้ชมนะผมเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการให้ได้แนะนำหรือว่าเป็นการให้เพื่อนเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆกันได้แล้วและแถมแอปพลิเคชัน ไม่ใช่แอปพลิเคชันนะผมและแถมในเว็บไซต์ก็ยังมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมอ่ะก็เป็นแอปพลิเคชันแหละผมพูดผิดเนาะพูดกลับไปแล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยเนาะอ่ะก็จะมีเป็นเวอร์ชันแอปพลิเคชันนะผมอาจจะรีบพูดไปหน่อยผมในส่วนหัวข้อตรงนี้เนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้นะผมว่าในตัวเว็บไซต์ยังมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยเนาะก็เลยรีบพูดไปนิดนึงนะผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้จักเนาะว่าในเว็บไซต์มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดหรือว่าให้ได้ไปใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันด้วยหากมีใครสนใจหรือว่าได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอยากจะใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเข้ามาใน Google นะผมก็สามารถจะมาดาวน์โหลดกันได้เนาะอ่ะก็เราดูอะไรเยอะแยะไปมากแล้วนะผมกับในตัวเว็บไซต์ผมได้พูดจนหมดก็อาจจะคลิปยาวไปถึงสิบนาทีได้เลยเนาะแต่วิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากอะไรตามวิดีโอด้วยนะผมก็ต้องขอย้ำหน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวไม่เสียเวลาอะไรยังไงเดี๋ยวลองย้อนกลับมาดูในคลิปหรือว่าจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วแล้วคลิปติดตามที่ผมได้บอกกันไปเลยเนาะ เอาละครับผมเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้แล้วผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้นะผมยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเราขอได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะและวิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากอะไรเลยด้วยนะผมขั้นตอนก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เองเนาะหากว่าใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วยังไม่ทันได้เข้ามาทำการก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เพื่อสามารถที่จะมาทำตามผมกันได้เลยเนาะและสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้นะผมผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วด้วยนะผมคลิปวิดีโอก็มาจนถึงตอนนี้แล้วเนาะหากวันนี้พูดอะไรผิดไปหรืออาจจะทำอะไรพลาดกันไปต้องขอเป็นผู้ชมกันด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมวันไหนได้ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ